สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
แชทคุยกันมาตั้งนานแต่ความสัมพันธ์ยังไม่คืบหน้าไปถึงไหนสักทีบางทีก็เหมือนมีใจแต่บางทีก็เหมือนเขาคุยไปตามมารยาทรักครั้งเนี้ยมีลุ้นแค่ไหนวันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จะพาเพื่อนๆไปดูวิธีอ่านใจผู้ชายให้รู้กันไปเลยว่าเขาคิดเหมือนกับคุณหรือเปล่ามีใจให้ไหมแล้วส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนาย เขามีใจไหมผู้ชายตอบแชทแบบนี้ลองเช็คเลย มาเริ่มกันที่ 1. ดองแชทเขาเป็นนักดองแชทมืออาชีพหรือเปล่าถ้าเป็นแก้วน้ำก็คงต้องรอนานจนยุงมาบินไข่ใส่ไว้ถามไปวันนี้ตอบอีกทีวันมะรืนสอแววว่าเขาไม่ได้มีใจให้คุณแล้วนะครับเพราะว่าถ้าคนมันอยากคุยอยากตอบเขาคงไม่ปล่อยให้คุณรอนานแบบนั้นหรอกนอกจากว่าเขาจะติดธุระจริงๆ 2. ถามคำตอบคำนานๆตอบทีก็ยังไม่เจ็บเท่ากับการถามคำตอบคำนะครับตอบจนคุณไปต่อไม่ถูกผู้ชายบางคนตัดบทด้วยการส่งสติกเกอร์ตอบกลับมาแบบดื้อๆหรือไม่ก็อ้างว่าติดธุระต้องไปทำหาเรื่องเลิกคุยแบบนี้ไม่รู้ว่าเป็นคนคุยไม่เก่งหรือไม่อยากคุยกันแน่ 3. เขาเคยทักมาก่อนไหมเขาเป็นฝ่ายทักมาหาคุณก่อนบ้างหรือเปล่าหรือมีแต่คุณเองที่เป็นฝ่ายวิ่งไล่ตามถ้าไม่ทักไปก็ไม่เคยทักมาชัดเลยนะครับว่าเขาไม่ได้มีใจให้คุณแน่นอนและอย่าเพิ่งมโนคิดเข้าข้างตัวเองถึงแม้เขาจะทักมาก่อนก็ต้องดูดีๆว่าบทสนทนาเป็นเรื่องอะไรถ้าเขาทักมาเพื่อขอความช่วยเหลือหรืออะไรบางอย่างเรียกง่ายๆว่าถ้าเขาไม่มีธุระเขาก็ไม่ทักมานั่นแหละแปลว่าเขาเห็นคุณเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นนะครับ 4. ใครเป็นฝ่ายชวนคุยคล้ายๆกับข้อที่แล้วนะครับถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยทักมาก่อนก็อย่าเพิ่งเศร้าไปเพราะเขาอาจจะแค่ผู้ชายขี้อายขี้เกรงใจเลยไม่กล้าทักก่อนสังเกตเวลาที่คุยกันอีกทีนะครับถ้าเขาชวนคุณคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดมีหยอดเล็กๆน้อยๆคุยเก่งจนเกินคำว่าคุยตามมารยาทแบบนี้ก็อาจจะพอมีลุ้นนะครับ 5. ไม่ตอบคุณแต่ตอบคนอื่นเจ็บไปถึงกระดองใจเลยนะครับถ้าคุณรอแล้วรอเล่าเขาก็ไม่ตอบแต่กลับไปโผล่ตอบในกลุ่มหรือว่าไปเมส status คนอื่นเขาตอบคนอื่นได้มีหรือครับจะไม่เห็นแชทของคุณถ้าเป็นอย่างเงี้ยอาจจะเห็นแต่ไม่อยากตอบมากกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเขามีใจไหมผู้ชายตอบแชทแบบนี้ที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ และท่านเพื่อนรับฟังแล้ว ก็อาจจะพอทำให้รู้ใจผู้ชายมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะให้ชัวร์ที่สุดไม่ต้องเดา ไม่อยากคิดมากไปเอง ก็ถามเขาไปเลยตรงๆนะครับ ว่าคิดยังไงกับคุณ อย่างไรก็ดี ท่านเพื่อนรับฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ